ไฟแดงเยอะมากในมอเตอร์ไซค์ทั้งตัวเมืองแล้วก็ชนบทก็ขอให้กรมการขนส่งไปดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง
นี่ท่วมตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
7 โมงเช้าแล้วครับ
เออ7 โมง
7 โมงเช้าขึ้นแบบไม่มีซุ้มไม่มีเสียงเลย
เตรียมการอะไรไว้ไหม
ไม่ได้เตรียมเลย มันไม่มีเสียงขึ้นมาเลย
แล้วทราบข่าวไหมว่าวันนี้น้ำทะเลหนุน
ไม่ทราบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เห็นบอกเลยเนาะ
ทราบแต่วันที่16 17นี่แหละที่ประกาศมาว่าน้ำทะเลจะหนุนขึ้น
เรียงให้ดู
เขาเป้ไม่เอาเป้อยู่ไหน เนี่ย
พานุศักดิ์นะครับ ซึ่งได้รับการยกย่องจากสื่อต่างประเทศ ว่าเป็นฮีโร่ที่ช่วยเหลือหญิงสาวนักท่องเที่ยว